สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ตาด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ตาค่ะ ซื้อรถกับทางพี่อู๊ดเป็นยังไงบ้างคะพี่
อ๋อพี่อู๊ดนี่ก็เริ่มแรกเลยก็คือ ให้ข้อมูลที่ดีแล้วก็ละเอียดมากๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรุ่นสีอะไรต่างๆอะค่ะแกจะมีข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะแน่นให้เรารู้อะค่ะแล้วก็บอกแพ็กเกจแล้วก็บอก โปรโมชั่นที่ให้มาเนี่ยเรียบร้อยครบหมดเลยอะค่ะค่ะค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วค่ะ
แล้ววันนี้ตัวรถเป็นยังไงบ้างคะพี่ตา
อ๋อตัวรถชอบมากเลยแล้วก็เห็นแล้วก็ประทับใจอะค่ะเพราะว่าพี่อุ๊ดเขาจัดตกแต่งแล้วก็ติดอะไรให้เรียบร้อยเลยอะค่ะ
การบริการการต้อนรับภายใน Ford RMA สาขาพระราม 5 เป็นไงบ้างคะพี่
ถ้าถามในเรื่องของการบริการนะคะก็เข้ามาตั้งแต่ประตูแรกแล้วก็พนักงานต้อนรับก็ยิ้มให้ความดูแลให้ความเป็นกันเองดีนะคะก็รู้สึกแบบเข้ามาก็ ประทับใจแล้วค่ะ ห้องโชว์รูมก็สะดวกสบายเย็นนะคะทุกอย่างในการบริการของที่นี่ถือว่าประทับใจเลยอะค่ะค่ะ
คันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกของทางพี่ตาแล้วก็แฟนพี่ตาไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นคันแรกเลย
ทำไมต้องเลือกเป็นฟอร์ดคะพี่
ถ้าถามว่าทำไมต้องเลือกเป็นฟอร์ดด้วยความที่ หนึ่งเลยอะเห็น หลายๆคนที่ใช้เพื่อนที่รู้จักอะค่ะเขาแบบว่าด้วยคุณสมบัติของมันสมรรถภาพของมันอะไรเงี้ยของตัวรถความแข็งแกร่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ซึ่งเป็น
ค่ะ
แบรนด์ที่คิดว่าตอนนี้มันพัฒนาไปได้เยอะแล้วก็นวัตกรรมต่างๆในเรื่องของเทคโนโลยีอะค่ะมันค่อนข้างที่จะมามีเยอะก็ถามว่าจริงๆแล้วมันคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงอยากจะให้ทางพี่ตาค่ะฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทาง Ford RMA สาขาพระราม 5 หน่อยค่ะพี่
ค่ะก็ใครที่สนใจแล้วก็มีความตั้งใจจะซื้อรถนะคะ Ford นะคะก็อยากให้มาที่ RMA ค่ะเพราะว่าที่เนี่ยประทับใจในเรื่องของบริการทุกอย่างค่ะการดูแลของเซลล์พนักงานนะคะแม้กระทั่ง ศูนย์บริการต่างๆอะค่ะที่เราเริ่มเข้ามารู้สึกว่าที่เนี่ยของ RMA อะดีมากๆเลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะเชิญพี่อู๊ดเลยค่ะ
ครับ ก่อนหนึ่งต้องขอบคุณพี่ตานะครับที่ไว้ใจให้ ลุงอู๊ดพี่อู๊ดก็ได้เนาะที่เขาเรียกกันในโชว์รูมนะฮะก็ฝากพี่ตาด้วยว่าถ้าเกิดมีคนสนใจหรือแนะนำแล้วก็ติดต่อที่ RMA หรือติดต่อผมผ่านผมก็ได้ครับยินดีนะครับแล้วก็อาจจะมีคันต่อไปเข้ามาดูแลนะฮะขอบคุณครับขอบคุณ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพี่ตาด้วยนะค
ครับ
ขอบคุณค่
เฮงเฮงรว
ะ
ะ
ยรวย
สวัสดีค่ะ
<laughs>